ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดร นสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงครับผมวันนี้เนี่ยไปดูกันสักหน่อยนะฮะว่ามีข่าวบันเทิงอะไรร้อนๆกันบ้างครับผมในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ต้อนรับการเดินทางกลับบ้านสุดยิ่งใหญ่ของแอนโทเนีย โพซิ้วรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ตำแหน่งสูงสุดของไทยในรอบ 35 ปี เรียกว่าสร้างตำนานสร้างความยินดีให้กับคนไทย โดยแอนโทเนียนั้นปรากฏตัวในชุดไทยจักรีออกแบบโดยภูษาผ้าลายอย่าง แรงบันดาลใจจากชุดไทยจักรีหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ ปักประดับด้วยหัตถศิลป์สะพักเฉวียงบ่าตามอย่างชุดไทยจักรี ปักด้วยดิ้นข้อ ถมดิ้นโปร่งประดับปีกแมงทับลายพุ่มข้าวบิน ใช้โทนสีเขียวน้ำไหล อันเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์ และแสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นการต้อนรับสู่มาตุภูมิ อันอุดมสมบูรณ์อย่างอบอุ่นนั่นเองครับ ในส่วนของผ้านุ่งนั้นตัดมาจากผ้าลายอย่างลายอรุโนไทย ซึ่งหมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุข ด้วยลวดลายที่เขียนเป็นนางฟ้าถือวิชนีหรือว่าพัด โบกสะบัดสิ่งชั่วร้าย ให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ปักประดับบริเวณหน้านางให้สวยงาม ด้วยลวดลายดวงดาราที่เปล่งประกายบนท้องฟ้า พร้อมด้วยเครื่องประดับให้ความสวยงามตามแบบชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งแอนโทเนียนั้นนะครับได้ขึ้นขบวนรถแห่ด้วยรถโรลส์รอยซ์เปิดประทุนสีน้ำเงิน โดยออกเดินทางจากท้องฟ้าจำลอง ไปตามเส้นทางและไปจบที่สวนเบญจสิริก่อนที่จะเข้าที่พักท่ามกลางแฟนๆนั้น ตามมาคอยให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ส่วนในวันนี้วันลอยกระทงนั้นถือว่าเป็นงานแรกของแอนโทเนียครับ ซึ่งเธอนั้นจะได้เข้าร่วมการสืบสานประเพณีลอยกระทง ที่สวนเบญจสิริเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป